มะม่วงโชคอนันต์เด้อจ้า พี่น้องจ้า บายบาย เมื่อยๆ แดดแดด มะม่วงโชคอนันต์ หน้านี่เขาจะหน่วยบ่งามเนาะค่ะเนาะ เป็นกระปุ่มกระปิม แต่ว่าหน้าเขาอีหลีนะ เขาหน่วยสวยสวยดีนะคะ แต่ว่าช่วงนี้เขาจะเป็นกระปุ่มกระปิม เป็นบ่ค่อย ผิวบ่ค่อยเรียบเนาะค่ะ สงสัยโดนฝนโดนลมเนาะค่ะเนาะ โดนฝนกระแทก โดนลมกระแทก นี่ค่ะ จั่งใดก็บ่ฮู้เนาะ เป็นตามฤดูกาลของเขา มะม่วงโชคอนันต์ค่ะ กินกับน้ำพริก น้ำปลาหวานเนาะค่ะเนาะ จะได้เฮ็ดอันแนวเกลือพริกมาจ้ำกินแซ่บๆ ค่ะพี่น้อง ยางเขาออกมา งามอยู่ หน่วยใหญ่อยู่ ก็แต่บ่ทันแก่ได้นี่ค่ะ บ่ทันแก่ พอได้กินจ้ะ บ่หลายดอก พอได้กิน นิดๆ หน่อยๆ พอได้กินพอแก้เมื่อยนี่ละ มากินนำกันเด้อจ้า